ผมจะบอกให้นะไอ้พวกที่ค้านเงินหนึ่งหมื่นน่ะ คุณไม่ได้กลัวว่าประเทศมันจะล่มจมหรอกครับ เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้รัฐบาลตามที่คุณต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่งบอกได้ชัดเจน ประเทศไทยติดหนี้สิบล้านล้านคุณยังเฉยเลย อะไรแค่ห้าแสนห้าแสนกว่าล้านจะเป็นจะตายให้ได้ ก็เขาเป็นรัฐบาลแล้วอ่ะ คุณจะคัดค้านเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอ จะอ้างว่าต้องทำประชามติเหรอหรือยังไง กลัวห่วงประเทศห่วงนั่นห่วงนี่เฮ้ย แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งคุณกินข้าวคุณห่วงคนที่เขาแบบว่าเขาไม่มีเงินเดือนไหม คุณอยู่สุขสบายบนบ้านหรูๆคุณห่วงคนที่เขาแบบว่าหาเช้ากินค่ำไหม แล้วคุณช่วยอะไรเขาได้บ้างครับ เขาได้เป็นรัฐบาลกันแล้วเนี่ยคุณปล่อยเขาทำตามนโยบายเถอะครับ ถ้าคุณจะมองว่านโยบายทุกสิ่งทุกอย่างต้องถามทำประชามติก่อนเหรอ แล้วเขาจะมีรัฐบาลทำไม ทั่วโลกเขาที่เขามีรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลเขาก็ทำงานตามปกติครับไม่ต้องมาประชามติประชามติ สมมุติอะ ไอ้พรรคที่มันมีสามร้อยนโยบายอ่ะ จะทำอะไรแต่ละอย่างต้องทำประชามติทั้งหมดไหม อะไรครับ ปล่อยวางบ้าง เขาจะทำงานเขาจะสร้างแผ่นดินนี้มันดีขึ้นพวกคุณเคยยอมรับความผิดพลาดในอดีตไหมที่ไปทำให้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์รัฐบาลคุณทักษิณน่ะล้มลงแล้วก็ทหารมายึดอำนาจคุณเคยรับผิดชอบอะไรไหม คุณทักษิณก็ช่วยเหลือมาตั้งแต่ยุคต้มยำกุ้งทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินไปได้ด้วยดีคุณยึดอำนาจคุณล้มลงเพราะคนในกทมมาเคลื่อนไหว คุณยิ่งลักษณ์กำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดี คุณก็มาล้มโครงการจำนำข้าวแล้วก็อ้างว่ามันเป็นความเสียหายคุณบ้าหรือเปล่าครับ จำนำข้าวไม่ได้มีการโกงเขาทำนโยบายของเขาประชาชนกำลังได้รับผลที่ตามมาคือชาวไร่ชาวนาเขาสามารถที่จะมีเงินมีทอง จะไปอะไรมากมายกับไอ้พวกที่มันมีเงินเดือนเป็นหลักหมื่นหลักแสนน่ะ ไหนล่ะครับความเท่าเทียม ไอ้พวกคุณทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่างที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนเนี่ย คุณเคยคิดไหม คุณภาพชีวิตคุณมันดีแล้วไง แล้วคุณจะไป เหยียบย่ำคนอื่นทำไมอ่ะ คุณไม่อยากได้หนึ่งหมื่นเหรอ คุณบอกว่าหนึ่งหมื่นมันกระจอก กินกุ้งล็อบสเตอร์ กินไข่ปลาคาเวียร์ กินปูอลาสก้า ก็หมดแล้ว กระจอกเงินหมื่นหนึ่งแต่คุณรู้ไหมหนึ่งหมื่นของคนจนเขาเน่ะ มันมีคุณค่า หนึ่งหมื่นของเขา บางคนนะครับ ครอบครัวหนึ่งมีห้าคน ได้ห้าหมื่น เขาฟื้นได้หลายเดือนนะครับ มีคนสองคนก็ได้หมื่นสองหมื่น คุณอย่าไปมองว่าเอ้ยเอาภาษีมาใช้ มันจะทำให้ประเทศชาติล่มจมติดลมติดหนี้อย่างนั้นอย่างนี้ พอเถอะครับ หนี้สิบล้านล้านของประเทศไทยเนี่ย คุณควักเงินคุณออกมาทั้งหมดคุณขายบ้านขายรถขายที่ดินขายทุกสิ่งทุกอย่างมาใช้หนี้ให้รัฐบาลเหรอครับ ไหนความรับผิดชอบคุณครับ คุณได้เงินเดือนสองหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งคุณหักเงินเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจ่ายค่าหนี้หนี้สาธารณะสิบล้านล้านแทนรัฐบาลเหรอครับ คุณถึงมาแบบว่ามาอ้างว่ากูรักชาติกูรักแผ่นดินนี้เหนือกว่าใคร เดี๋ยวตอแหลครับ คุณมันพร้อม ต่อให้อีกห้าปีสิบปีข้างหน้าหนี้สาธารณะมันพุ่งไปสิบห้าล้านล้านยี่สิบล้านล้านมึงก็ไม่จนเหมือนพวกกู ต่อให้หนี้สาธารณะมันเพิ่มขึ้น พวกคุณไม่ได้จนเหมือนพวกประชาชนทุกคนเขาหรอกครับ เก็บความตอแหลเก็บความหวังดีอันจอมปลอม พับไว้ก่อน เก็บความเสือก ให้รัฐบาลจาก ประชาชนที่เขาเลือกมา อย่ามาหลอนครับ ว่าประชาชนเลือกอีกพรรคหนึ่งสิบสี่ล้านเสียง อย่าหลอนครับ แล้วประชาชนอีก กว่าห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านคนเขาจะอยู่ยังไง เขาทำคนทั้งประเทศเขาทำทุกอย่างเพื่อทั้งประเทศ ไม่ใช่เพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คุณจะอะไรกันนักกันหนา นโยบายที่มีให้เขาได้ใช้ความสามารถเขาในสี่ปีเนี้ย อะไรตั้งแต่เขาเริ่มต้น คุณก็สกัดแหละ หาวิธีการเหยียดเขาด้อยค่ารัฐบาลนี้ บอกตรงๆนะครับ มันทุเรศขึ้นทุกวัน รัฐบาลเศรษฐาเพิ่งจะได้เข้ามามีอำนาจ คุณเชื่อมโยงไปหมด ดิวลงดิวลับ คุณก็บอกว่าเขาเป็นหุ่นเชิดเป็นนอมินีทักษิณบ้างแหละ อย่างนั้นอย่างนี้บ้างแหละ คุณครับ อย่าเหยียดความเป็นมนุษย์ แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเขามีสมองของเขา เขาทำให้เขาทำงาน แล้วคุณเชิดชูแต่กลุ่มคุณ และถามหน่อยเหล่านักวิชาการต่างๆที่คุณห่วงประเทศนักห่วงประเทศหนา ถ้ามันเป็นความห่วงจริง ผมขอท้าทาย ทำอย่างที่ผมบอก เงินเดือนพวกคุณ มันแตะห้าหมื่นหลักแสนไป คุณไม่ต้องใช้ถึงแสนคุณใช้เดือนละสองหมื่นแปดหมื่นน่ะ ให้รัฐบาลเขาใช้หนี้สิบล้านล้านที่ ที่มันมีอยู่ เอาไหมล่ะครับ เพราะประชาชนทั่วไปมีใครบ้างที่เงินเดือนหมื่นสองหมื่นน้อย คนที่จนกว่านั้นก็มีชาวบงชาวบ้านเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้มีรายได้เดือนละหมื่นสองหมื่น แต่คุณมีรายได้ห้าหมื่นถึงแสนสองแสนก็มี คุณขายบ้านครับ คุณขายรถ คุณขายที่ดิน คุณมีอะไรคุณขายให้มันหมดแล้วก็เอาเงินที่คุณขาย มาใช้หนี้ให้แผ่นดิน แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณอย่าเสือกครับ คุณไม่ได้ใช้หนี้ประเทศคนเดียว รัฐบาลนี้ให้เขาได้ทำงานเต็มที่ คุณนอนอยู่บ้านเฉยๆหัดหุบปากซะบ้าง เปิดเอาความจริง ขอความจริงใจ อ้างแต่ว่าต้องประชามติอ้างแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย ตรงไหนครับ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยตรงไหน เขาได้รัฐบาลจากการเลือกตั้งเสียงทุกเสียงมันมาจากประชาชนทุกคนไม่ใช่ประชาชนแค่ฝ่ายเดียว คุณไปมองมิติของคุณแค่ว่า มองว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะค้าน มันค้านหมดแหละครับ แต่ค้านให้มันมีมันสมองเหมือนคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์บ้าง คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้หวงแหนอำนาจเลยครับโดนยึดอำนาจไป แล้วรัฐบาลทหารรัฐบาลที่ยึดอำนาจเขาไปเนี่ย เขาจะทำยังไงเขาจะทำประโยชน์ให้ประชาชนเขาไม่ค้าน คุณทักษิณไม่ได้บ้าอำนาจคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้บ้าอำนาจ อะไรที่มันก่อประโยชน์ให้สังคมอะไรที่มันก่อประโยชน์ให้ประชาชนเขาไม่ไปค้าน จะแจกจะทำโครงการนั้นโครงการนี้ทำเพื่อส่วนรวมเขาไม่ค้าน เอาสติปัญญาที่ตัวเองมี อย่าไปผูกติดกับจินตนาการกับความเชื่อ ตอนนี้คุณเชื่อว่า ผมจะบอกให้นะ ทัศนคติของนักวิชาการทุกตอนนี้ มึงมีกี่คนครับ มึงจะควบคุมประชาชนทั้งประเทศ มึงจะมีอำนาจเหนือกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มึงก้าวก่ายในนโยบายต่างๆหนักกว่าสวสองร้อยห้าสิบคนอีกครับ ฝากให้พวกมึงคิด ฝากให้พวกมึง เข้าอกเข้าใจด้วยว่า เงินหนึ่งหมื่น มันจำเป็นมันสำคัญกับคนทั่วไปทั้งประเทศ มึงอย่าจินตนาการเอง ใครชอบกดแชร์ผมหน่อยให้มันเข้าไปถึงหูไอ้พวกนักวิชาเกินทั้งหลายแหละ เอาแนวความคิดนี้ ยัดเข้าไปใส่หูมันหน่อย เผื่อมันจะได้ตาสว่างและมีความเป็นมนุษย์ขึ้นสักที ขอบคุณครับ